คุณผู้ชมดูเรื่องของผลงานรัฐบาลกันบ้างนะคะมีการไปสำรวจความเห็นจากสวนดุสิตโพลค่ะผลงานสามเดือนของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกโอ้ยสามเดือนอะยังประเมินผลงานไม่ได้แล้วถามว่าผลงานไหนเห็นชัดเจนเห็นผลชัดเจนสุดๆนั่นก็คือมาตรการแจกเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
อืม
เรื่องนี้นะคะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเข้าไปสำรวจความเห็นประชาชนทั่วประเทศเรื่องสามเดือนรัฐบาลแพทองธารไปถามจากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คนค่ะมองว่าจุดแข็งของรัฐบาลชุดนี้คือมีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์
ครับ
สี่สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มองว่าภาพรวมผลงาน สาม เดือนของรัฐบาลน่ะยังประเมินตอนนี้ไม่ได้ สามสิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมองว่าผลงานต่ำกว่าที่หวังเอาไว้ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกยังไม่เชื่อมั่นเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาล ถามว่านโยบายไหนเห็นผลชัดเจนที่สุดในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาก็คือการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะถามว่าเรื่องไหนที่รัฐบาลควรแก้ไขแบบด่วนๆเลยมากที่สุด เจ็ดสิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือการแก้ปัญหาค่าครองชีพสร้างงานและเพิ่มรายได้ค่ะ สุดท้ายถามว่าคุณอยากฝากอะไรถึงท่านนายกในฐานะผู้นำประเทศสูงสุดค่ะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจลดค่าครองชีพสร้างงานสร้างรายได้อย่างทั่วถึง สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ทางประธานสวนดุสิตโพลคุณพรพันธ์บัวทองบอกว่าไอ้ผลโพลที่ออกมาเนี้ยกำลังสะท้อนให้เห็นว่าผลงานสามเดือนของรัฐบาลชุดนี้ยังประเมินไม่ได้นะคะและบางส่วนก็มองว่าต่ำกว่าที่หวังแม้นโยบายระยะสั้นอาจจะสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนได้ในระดับหนึ่งแต่ในฐานะที่รัฐบาลมีที่ปรึกษามากประสบการณ์แล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำให้คนไทยมีกินมีใช้ประชาชนก็เลยหวังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สื่อสารเป็นเห็นผลชัดจับต้องได้ให้มากขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมฮะน้องนุ่นฮะผมแปลกใจทำไมเราใช้คำว่าที่ปรึกษามีประสบการณ์ทำไมเราไม่ใช้คำว่าคุณทักษิณไปเลยอะ
อืม เอาก็เขามีหลายคนนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ทุกวันศุกร์เขาก็ประชุมที่ปรึกษาของนายกไงไม่ได้มีเฉพาะคุณทักษิณ
เหรอ ผมผมว่าเอาตรงๆเลยนะสิ่งทุกวันนี้เนี่ยในสามเดือนแรกที่นายกท่านทำเนี่ย ยังไม่ได้ ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณทักษิณประกาศในงานสัมมนางานสัมมนาหนึ่ง
มันก็เพิ่งสามเดือนไง
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะต้องทำเอาตรงๆเลยคือเอาในสิ่งที่ที่ปรึกษาประกาศไว้เนี่ยแหละมาทำ
ค่ะ อืม
และถ้าเศรษฐกิจฟื้นท่านจะอยู่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้นนะฟันธงเลยนะ
ลำบาก
กลางปีหน้าลำบาก
อืม
กลางปีหน้าลำบากนะครับถ้าฟื้นเนี่ยผมว่าทุกอย่างทุกอย่างเป็นบวกหมดนะครับเพราะทุกคนพูดถึงเศรษฐกิจหมดนะครับอ่า
ถูกต้องเพราะว่าด้วยธรรมชาติของคนเวลาเลือกตั้งอ่ะรัฐบาลทำงานได้สักปีหนึ่งอ่ะจะเริ่มเบื่อแล้ว
ใช่ไหม
นะ
เออ
นะ